ลุง
กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศ
ลุงไอ้เชือน้อยอยากกินข้าว
พอๆกับซ่องน้องอาเนยอีกแล้วพี่น้อง
ลุง ต้องไอ้เชือน้อย
นี่ก็สิมาป้อนข้าวน้องเสือพี่น้องเอ้ย
ลุงมาป้อนข้าวไอ้เชือเด้อ
บอก ให้น้องสบายดีปะลุงหน่อยไหมลูก
สวัสดีปะลุงเร็ว
บอกให้น้องสบายดีปะลุงเร็วๆจับมือน้องขึ้นนั่น
สวัสดีปีป้าเร็ว
บอกให้น้องสบายดีลูก
แม่เอ้ยอยากป้อนเขามัน
นี่เป็นอาหารน้องเสือพี่น้อง
แม่อยากป้อนแม่
มันน้องเอาเนยต้มข้าวแล้วก็มาแตะใส่ไข่เรืองจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ไปป้อนน้องถือไป
แม่
ลองรุดแตกเด้อ เห็ดได้บ่เห็ดได้บ่มาแม่เห็ดมา
อยากเผ็ดนี่
สบายดีพี่น้อง เฮ้ยแม่จะลองป้อนเอ้าเสือเห็นน้ำตกแล้วเอามาลูกเอาน้ำมา เสือหน่อยนี่
แม่อยากป้อนแม่
เออถือถ้วยล่ะถือถ้วยกินผ้าปลาลุงให้ปลาลุงเบิ่งเอามาน้ำก็จังหน่อย เนอะ เบิ่งแม่สิป้อนน้องก่อน
อยากป้อน
เออแม่ป้อนกับบาทหนึ่ง เวลาป้อนยันนั่นเห็นน้องเห็นเหียเออเอามามามา
แม่อยากกิน เอาอยากกินน้ำแล้ว
เอ้ยเขาเสียเลย เอามามากันลูกมามากันลูก
แม่
ว่าให้กินกล้วยมันให้กินข้าวใส่ไข่พี่น้องเลยเอาน้ำให้น้องกินกันลูกน้องจันน้องแค่เอาน้ำน้ำน้ำใส่
แม่เจ็บเอง
พ่อพ่อ <coughs> สุดยอดเลยเสือสุดยอด
แม่ป้อนแม่
ใส่ปากน้องหน่อยนึง
แม่เอ้ยคือ
ให้น้องอ่าก่อน
อ่า
นี่น้องน้องสิงับใส่เดี๋ยวมาลูกมามันน้องดาป้อนมึงบ่เป็น อ่ะมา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 อ่ะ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  เงอเก่งเก่งอีหลายคนน้องก็เป็นเก่งลูกเก่ง
เอ๊ะ
เอามามาลูกมาเอามาน้ำจังหน่อยลูกมาน้ำจังหน่อย
บอก
มาน้ำจังหน่อยลูก มามา เห็นหน่อยหนึ่งแล้วลูกทางปากน้องได้ อ้ำอ้ำลูกอ้ำอ้าบลุงโอ้ เอ้ยนี่อ้ำเบิ่งเบิ่ง น้องอยากอันนี้ใส่ปากน้องบ่ถือมาลูกมาเท่าไหร่น้องหาย
แม่อยากป้อนแม่
เออแม่ป้อนหน่อยหนึ่งกันเอาลูกอ้ำอ้ำลูกอ้ำ เดี๋ยวเอาเอาลูกอ้ำ เอาลูกอ้ำ ไปได้บ่ลุงด้วยผม
เย้
อันนี้อยากน้องอ้ำละอ้ำคนเก่งละคนเก่ง
ให้เป็นพี่แม่ แม่อยากป้อนมันนะ
อ่า
อ่าฮ่า
มัมเนอคนเก่งเนอ
แม่อยากป้อนแม่อยากป้อน
เป็นแม่หายอ่ะ อ้ำอ้ำใช่อ้ำอ้ำลูกอ้ำ อ้ำ เก่งสุดยอดเลยเอาน้ำน้องกินน้ำน้องกิน
กินน้ำเลย น้ำยัง
นี่บ่อยากนอนตักเลยเห็นรุ่นใหม่พี่น้องเอ้ย ดูหลายโพดหลายโพดมาสิเฮีย ตักหน่อยนึงลูกเออเอามาสิเฮีย อ้ำลูกอ้ำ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 ใช่อ้ำ อยากกับปากน้องเลิกก็ได้ไหนนะมั่งแม่ไม่ใช่กวดเอานี่
แม่ไม่เห็นตัวนุ่ม
เอาน้ำน้องกิน เอาน้ำน้อง
อาจารย์
เบิ่งเอาน้ำน้องกินดีๆ
ไม่เห็นก่อน
น้องกินเบิดก่อน โอ้ยทางปากน้องแล้วลูก ทางปากน้องก็เลย
แม่อยากบอกแม่
น้องหาย แม่ป้อนก่อนอ้ายเดี๋ยวโป้ใส่
ว้าย
อ้ำ
ว้า ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาน้ำใส่ลูกเอาน้ำใส่
ฮ่าฮ่าฮ่า
จังซี่แหละอ้ำอ้ำ
ฮ่า
สุดยอดเลยบักละฮะ นี่ เนอะ
ไม่เห็นก่อนเลย
นั่งรถเข็นกินเลยอ่ะ อ้ำลูกอ้ำอ้ำ ทางปากน้องได้เนยแม่ว่าแล้วเบิ้ง ป้อนกับบ่เป็น
แม่อยากป้อน แม่อยากจับแม่
อ้ำลูกอ้ำ อ้ำน้ำลูกอ้ำ โอเคบักละสุดยอดเลยลูก บอกพ่อลุงด้วยสุดยอดเลยเจ้าหน่อยเก่งสุดยอดเลย
ยำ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  ยำก่อนดิ
เอามาลูก
แม่ตัก
โอ้ยกลับใส่กลับใส่พ่อลุงเลย ดูนี่
นี่ให้พี่ให้ เอ้ยอยากได้ของเขา
โอ้ยมือหานี่จกรวยเลยบอก
เฮ้ยอ้าวเจือกินข้าวเด้อ เฮ้ย เฮ้ยอ้าวแม่ ลุงชุดยอดเลยไอเชื้อน้อย
โอ้ยบังบังลูกอย่ามาจับบ่วงแม่
เออชื่อมา
ปากมุมเสือเลยนี่
ปักมุมเชื้อ
เอามาลูกมามามาอย่าหยาดกับแม่
แม่ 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 แม่อยากบอกแม่
มึงลูกบัง
แม่อยากบอก
อันนี้เสืออามัมลูกมามัมอามัม อ่ะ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  อ่ะอ่ะ อามัมมัมลูกมัม เอายังเฮ้ยเอายังนั่นเด้นี่ร้องไห้แล้วเด้สิป้อนได้จังได้เอื้อยก็ได้ใหญ่ไว้ๆที่อยากป้อนน้องกันนะลูกน้อง
เชื่อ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 เต้นเชื่อ
โอ้ยังลูก อะไรกินน้ำโอ้บีบหัวนมจนลุบจนลิบไปเลยนี่ เอามั่มก็มั่มเอา เออกินอีกจะคำสองคำก่อนลูก
ไม่อยากเดิน
น้องแหงหายบ่แม่สิป้อนลูกมัน
เนี่ย
เอามั่มลูกเอาอ้ำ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  เอาไปลูกมึงด้วยอ้ำไปลูกมึง อ้ำเอาน้ำชะน้ำลูกน้ำชะน้ำ โอ้ เออมามาลูกมาเออเนยกันเงาะอย่าป้อนเขานอกเลยเนาะ เออลูกเอา เออพ่อพ่อพ่อมาลูกมาพ่อแหละพ่อลุง จะหน่อยงอแงแล้วพอแล้วนี่มาโตพี่น้องพอเนยพยายามตุ่งเนาะไปแต่เช้าก็ได้กับปูพี่น้องเอ้ย
นี่ปู
กับปลาใส่ปลาลุงมาดูปลา
นี่ปูลุง ตัวใหญ่
นี่ปลาก็ได้พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ย
ปูลุงตัวน้อยปูลุงเลย
ไหน
นี่ตัวน้อย
นี่อะไรจ้าปลาซิวน้อย เมื่อมันจะเอากระปูใส่อันนี้ก่อนละ
นี่ไงปูลุง
นี่แม่เอากระปูใส่นี่ ปลากระปู กระปูแม่นี่แซ่บเด้อ จีกินนี่มันได้กระปูยามนี่พี่น้องเอ้ย ว้าย
ปูลุงว้า
เวลาจะไปจกอันหมอกระปูเด้อเนย
ที่กับจับ
จกหมอกระปูเด้อลูก
นำ จะกินปลา อีเขียว
อ้ายยยย
อีเขียว
เอ้ยเวลาจะไปจกหมอเด้อ มันกัดได้
มันแดด นี่ปลาลุง
เบิ่งปลาแม่จะเอาใส่ทางไว้ก่อน
แม่จะเอาปลาหน่อยได้ดิโอ้ย
ไว้แกงแมลงลูก
ปลาเส้นใจปลา
นี่ให้บอกด้วยแม่เสียนะ โอ้
มีปลาปลา ปลา เอาปลาไป
เลือกใส่กระถางไว้กับพี่น้อง
นี่เอาปลาใส่ให้
บ่เอาปลาซิวนะบ่เอาลูกปลาซิวนะใส่กระตานี่ไว้ เออตั้งน้ำมาละ
แม่หลังปลาทูอีก
ป้าสั่งมาก็เอามาเฮ็ดด้านล่างนะพี่น้อง โอ้
ลุงเอ้ย
โอ
ปลุง้ได้ตัวใหญ่ปลุง
โธ่ เพิ่นเฮ็ดหางคักอีหลีเนาะ แม่อันนี้ก็ส่องอยู่ในซ่าน
ลุงเอ้ยนี่ปลุง ให้ปลุงเห็นปลาแม่นี่
เออเพิ่นเฮ็ดทางหลัง
ปลุง
สะอาดตอนนี้มื้อนี้ก็คือสิแล้วเพิ่นน่ะเร่ง งานเร่ง
นี่ปลุง ตัวใหญ่
ผู้ก่อก็ก่อผู้สาบก็สาบพี่น้อง เฮ็ดอย่างว่องไวเลย บรรยากาศก็แดดๆครึ้มๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มอยู่เนาะ
นี่ปลุง
อันนี้เฮ็ดหยัง
นี่ปลาดุก
ใส่ปลาดุกให้ปลาลุงเบิ่งดู
นี่
โอ้ยสบายดีปลาลุงล่ะบ่
เอาไปต้มกิน กินน้ำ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 
อีหล่าสบายดีปลาลุงยัง
น้ำ สวัสดีปลุง
ก้มหัวลงน้อมๆเลย
ปลุง
กระปูกะลายมีตัวแม่ ปลาจะเอาไปแกงพี่น้อง
ดำกินแล้ว หน้าปูกล้วย ปูโต๊ะ
อะไรไปยืนหมอแล้วลูกเลื่อนได้ตกได้
ล่างได้ไหม
อะไรเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางน้องอาเนยพี่น้อง ฝากเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยลาสบายดีปะลุงก่อนลาคลิปลูก
บ๊ายบาย
สบายดี
ป้าพี่ปลุงบ๊ายบาย
ไปละปะลุง